สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการนะคะช่วงนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมวิทยากรของเราอัญเชิญพระราชนิพนธ์เรื่องหัวใจชายหนุ่มในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงใช้พระนามแฝงว่ารามจิตติ อาจารย์กรุณาเล่าเรื่องย่อฉบับสมบูรณ์ไปให้ฟังแล้วพร้อมๆกับเรื่องบุคลิกของตัวละครและภาพรวมต่างๆที่น่าสนใจวันนี้อาจารย์จะไปต่อในแง่มุมใดขอเชิญฟังจากอาจารย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับรายการคราวที่แล้วผมทิ้งไว้ว่าอุไรเป็นสาวทันสมัยใจตะวันตก
ใจตะวันตก
<laughs> ถ้าอาจารย์พนอนี่ก็น่าจะเป็นสาวละออเนาะใจไทยนะอ่านะครับ
<laughs> หาเปรียบไม่ได้ค่ะ
อืม ทำไมอะครับ
อ้าวก็ดิฉันเคยพูดนานมากแล้วตั้งแต่เรามาเจอแฟนๆรายการด้วยกันใหม่ๆ
ครับ
ดิฉันน่ะมีคำที่ควรจะภูมิใจหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ
เพื่อนๆหลายรุ่นเขาเรียกดิฉันว่าแม่โบ
อ๋อ
พอแล้วค่ะ ไม่ได้บอกว่าโบรักสีดำนะคะ
<laughs> ครับ คือคนน่ะก็มีสิทธิ์มองได้แต่ถ้าหากว่าเวลาเดี๋ยวนี้สอนเด็กต้องให้มองสองมุม นะครับแต่ว่ามุมแรกที่ให้มองก่อนเลยคือมองบวกก่อนแต่มองบวกแล้วต้องทบทวนนะครับไม่ใช่บวกไปอย่างใครจะว่ายังไงฉันบวกอย่างเดียวเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันให้มองบวกก่อนแล้วมาทบทวนว่าเออในมุมมองที่เรามองเป็นบวกเพื่อให้ใจเราสบายเนี่ยแต่ว่าเพื่อนไม่ได้มองเราเป็นบวกถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มาปรับตัวเราเอง เดี๋ยวนี้วัฒนธรรมตะวันตกเหมือนอุไรที่ผมจะคุยต่อไปนี้เนี่ยมันมีมากมายผมว่าอุไรเนี่ยถ้ามาเกิดในสมัยนี้จะต้องหัวใจวาย นะครับแล้วก็จะงงว่าอุ้ยตายจริงทำไมสมัยฉันคิดทำอย่างนี้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs>
เป็นเรื่องปกติมากอาจารย์พนอครับเป็นเรื่องที่เห็นแล้วบางทีเราก็พูดไม่ได้อยากพูดแต่ไม่พูดเด็กผู้ชายอะครับเวลาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาเจอเด็กผู้หญิงอะถ้าเป็นอาจารย์ในซ้อนมอเตอร์ไซค์อาจารย์ก็ต้องนั่งข้างถูกไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์ว่าเด็กสมัยใหม่เขาเป็นไหมล่ะครับ
อ๋อเขานั่งคล่อม
อ่ะและอาจารย์นึกว่านุ่งกระโปรงพลีสั้น
ค่ะ
นะครับเขาก็ตวัดขาคล่อมนึกออกไหมฮะอ่าสภาพอย่างเงี้ยเป็นภาพที่ดูจนกระทั่งมันชินตาคำว่าชินไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะแต่หมายความว่าเพราะ
ค่ะ เห็นซ้ำซากจำเจบ่อยๆ
อ่ะ เห็นจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันใช่หรือนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เขาอาจจะบอกว่านั่งไขว้ไม่ปลอดภัย
ครับ
นั่งอย่างเงี้ยปลอดภัย
อืมแต่ว่ากระโปรงคุณมันไม่ได้เข้ากับวิธีการจะยกขาข้ามเบาะแล้วนั่งอ่ะนึกออกไหมครับ
<laughs>
เอออย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยนะครับคือเรารับวัฒนธรรมตะวันตกมาเนี่ยแต่ว่าไม่ทำให้เป็นเหมือนคุณศรีสมานเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคุณศรีสมานเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ตั้งชื่อก็บอกคุณสมบัติอันโดดเด่น
อ่าโดยในแล้วครับว่าว่าคืออะไรนะครับผมขึ้นว่าอุไรเป็นสาวทันสมัยใจตะวันตกกล่าวได้ว่าอุไรเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมตะวันตกด้วยความเป็นสาวทันสมัยมีพฤติกรรมแบบสาวตะวันตกคือไม่หวงเนื้อหวงตัวชอบในยุคนั้นก็คือเต้นรำอาจารย์ทราบไหมว่าการเต้นรำของผู้หญิงในสมัยนั้นเนี่ยไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เป็นกีฬาเดี๋ยวนี้อ่าพละศึกษาเนี่ยจัดให้เต้นรำเป็นวิชา
<chuckles> ค่ะ อ้อ อ้าวดิฉันก็เรียน
ใช่ไหมครับ
อาจารย์
ครับ
มันจะมีสองวิชานะกิจกรรมเข้าจังหวะ
ครับ แต่ว่าอ่า
ก็คือ ริทึมิก
ครับ
ส่วนลีลาศหรือเต้นรำเนี่ยมันเป็นอีกระดับหนึ่งนะ
ครับ ใช่ครับอ่าคราวนี้เต้นรำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นคู่
ค่ะ แล้วห้ามผู้หญิงกับผู้หญิง
อ่าอย่างเงี้ย
ห้ามผู้ชายกับผู้ชาย
ถูกต้องครับ
ต้องชายจริงหญิงแท้
ครับคราวนี้ถ้าเต้นรำยืนกันห่างๆมันไม่ใช่เต้นรำถูกไหมครับ
ใช่
คราวนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องฝึกเด็กทั้งหลายให้รู้จักก็คือการเต้นรำเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเต้นคู่
ค่ะ
มันต้องถูกเนื้อต้องตัวถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่านี่แหละนี่แหละ
แต่เขาจะสอนมุม
อ่า
การยืน
ครับ
มือ
มือ
ตำแหน่งที่จับ
ใช่ครับ
จับได้แค่ไหน
ครับ
และอุ้งมือคุณต้องทำยังไงเขาสอนนะคะ
ครับ อ่า
เพราะนั้นพวกที่ลามปามหวังแต๊ะอั๋งอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันก็จะไม่ทำแบบนี้
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยเมื่อมีการเต้นรำแล้วผู้หญิงส่วนใหญ่เขารักนวลสงวนตัวถูกมือก็ไม่ได้ขนาดเดินไปโดนมือนี่เขายังอุ้ยเลยอะนะครับแล้วก็จะมีคำว่าแต้อังเหรออะไรอย่างเงี้ยยุคนั้น
<laughs> อ๋อ อันนั้นเชยและแต๊ะอั๋งเหรอ <chuckles>
อ่านะครับอ่า ลวนลามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับยุคนั้นน่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแม่อุไรเนี่ยไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวและชอบเต้นรำแน่นอนเวลาไปงานเต้นรำเนี่ยถ้าใครอยากจะถูกแม่อุไรก็แค่เป็นผู้เต้นก็จะได้ถูกเพราะฉะนั้นประพันธ์ก็เลยบอกกับประเสริฐว่าก็นี่ไงเธอชอบเต้นรำมาฉันก็เลยได้มีโอกาสใกล้ชิดเธอมากเลยก็คือถูกเนื้อต้องตัวกันไปในตัวข้อสำคัญคือชอบเที่ยวกลางคืนคำนี้ยังคงเป็นคำที่ใช้ได้ถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้อาจารย์ครับถ้าจะไปเดินเยาวราชเขาก็เที่ยวกลางคืนนะครับเพราะเยาวราช
อ๋อแต่คนละมุมนะ
<laughs> เหรอครับ
เยาวราชนี่เข้าไปดูสถานที่สวยงามไปกินอาหาร
ใช่ครับ
อาหารจริงๆนะ
ครับแต่คำว่าเที่ยวกลางคืนในที่นี้ในสมัยนั้นก็น่าจะไปเที่ยวคลับบาร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้เมื่อเข้าคลับบาร์แล้วเนี่ยก็ต้องมีของมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้มันน่ากลัวกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยเต็มที่เลยนะอาจารย์พนอครับที่เห็นเนี่ยก็บุหรี่นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
มันมีสารพัดชื่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เสพสิ่งเหล่านี้เพื่อความสุขนะ มันให้เสพสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นสะพานในการที่จะทำกิจกรรมอื่นต่อไป
โอ้
เช่นมอมมอมเมามอมยาเด็กผู้หญิงเพื่อหวังผลประโยชน์กลายเป็นปัญหาของสังคมในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับซึ่งองค์พระผู้พระราชนิพนธ์เนี่ยถ้าพระองค์มาทอดพระเนตรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าพระองค์จะพระราชทาน
ทรงรับได้ไหม
<laughs> จะทรงรับได้ไหมและจะทรงพระราชทานตัวละครตัวไหนมาให้เนี่ยแค่แม่อุไรเนี่ยชอบเต้นรำชอบเที่ยวกลางคืนมีผู้ชายมาลุมล้อมมากมายจนกลายเป็นสาวที่เรียกว่า popular นะครับเป็นคน
<chuckles>
popular ทำให้ประพันธ์ชื่นชมและถูกใจมากก็เพราะว่าเหมือนแฟนเขาที่อังกฤษไงครับตอนเขาอยู่อังกฤษเนี่ยเขามีแฟนเพราะฉะนั้นพอกลับมาเมืองไทยแล้วเขามาเจอแม่อุไรเนี่ยเขาก็ถูกใจมากโอ้ใช่เลยแล้วข้อสำคัญคือเป็นคนชาติเดียวกันนะความรู้สึกมันก็จะดีขึ้นจึงได้คบหาสนิทสนมจนกระทั่งได้แต่งงานกันเพราะอุไรท้องอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติหลายคนก็มองว่าอ้าวไหนบอกรักนวลสงวนตัวไม่หรอกครับคือมนุษย์เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มมีมนุษย์
อาดัมกับอีวาเหรอคะ <chuckles>
อ่านั่นแหละครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่าแม่อุไรเนี่ยแม้จะท้องแต่งงานท้องแล้วเนี่ยนะครับพฤติกรรมก็เหมือนเดิมครับอาจารย์ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทำหน้าที่แม่บ้านชอบข่มขู่สามีดูถูกผู้อื่นชอบเที่ยวแม้กระทั่งหลังจากแท้งลูกอุไรก็ยิ่งเที่ยวหนักมากขึ้นกว่าเดิมและหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงไปค้างแรมบ้านชายอื่นอ่าจบเลย
โอ้โฮ
นะครับแต่ว่าเรื่องค้างแรมนี่ปัจจุบันประเทศไทยยุคนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดามากคือเด็กผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะบอกกับที่บ้านได้ว่าวันนี้นอนบ้านเพื่อนแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้ตามนะเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงจะไม่ไปค้างบ้านผู้ชายถ้าหากว่าเธอไม่กล้าแก่นแก้วจนเกินไปเนี่ยก็ไปนอนค้างบ้านผู้หญิงด้วยกันแต่ว่าเมื่อไปค้างแล้วไม่ได้มีอะไรที่บ้านนะครับชวนกันออกไปเที่ยวนี่อย่างเงี้ยมันจะต่อเนื่องกันไปเพราะเดี๋ยวนี้อาจารย์ครับอาจารย์สามารถเรียกแท็กซี่ได้เลยสมัยก่อนเด็กระดับผมอาจารย์เนี่ยถ้ายังเรียนหนังสือในระดับมัธยมหรือเรียนมหาลัยก็ตามแต่ในโอกาสเรียกแท็กซี่น้อยมากเพราะอะไรครับเราไม่มีสตางค์
ค่ะ
ถึงลูกคนรวยก็จริงอ่ะเขาก็ไม่เรียกแท็กซี่เท่าไหร่นะฮะเราเรียกไม่เป็นอ่ะเราไม่คล่องแต่เดี๋ยวนี้หัวอาจารย์ครับนั่งแท็กซี่ทีอาจารย์ลองคุยกับแท็กซี่สิเขาจะพูดถึงเด็กสมัยนี้มันรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องเก่งไปหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยบางทีก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยสมัยนั้นแค่แม่อุไรไปค้างแรมบ้านชายอื่นเนี่ยก็จบแล้ว
สามบ้าน แปด บ้าน
ครับทำให้ประพันธ์ต้องขอหย่าอ่าแสดงว่าเริ่มมีหย่าแล้วนะครับอุไรจึงไปอยู่กับพระยาตระเวนนครแหมชื่อก็ดีเชียวนะพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถมากตระเวนนครแปลว่าไปทั่วเลยอะ
อ๋อ
นะครับคือตระเวนไปทั่วเลยคือไปแค่ในเมืองนะครับก็คือประเภทร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำมาถ้าเป็นสมัยนี้เขาจะเรียกอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นชายชู้ต่อมาก็หวนกลับมาหาประพันธ์อีกเพราะถูกพญาตระเวนนครทิ้งแต่ประพันธ์ปฏิเสธอุไรก็กลับไปอยู่บ้านพ่อแม่และแต่งงานกับหลวงพิเศษผลพาณิชย์พ่อค้าผู้มั่งคั่งดังนั้นชีวิตของอุไร
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าการไม่รู้จักเลือกรับวัฒนธรรมตะวันตกแล้วเลือกนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตแบบไทยๆนั้นส่งผลอย่างไรยังดีนะยังมีบ้านพ่อแม่ให้กลับไปอยู่ได้แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้อาจารย์ครับถ้าเกิดพลาดพลั้งหรืออะไรก็ตามแต่เด็กส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านพ่อแม่
ค่ะ
ผมว่าก็ยังดีนะคือเราก็ไม่ได้มองในลักษณะส่งเสริมแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดคุณพลาดพลั้งแล้วคุณไปทำแท้งอย่างนี้จบจบเลยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออถ้ายังไงก็บอกพ่อแม่รับรู้นะเพราะยังไงแม่ก็ต้องรักเราอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแม่ความเป็นแม่เนี่ยจะสูงมากเรื่องเหล่านี้บอกแม่ให้เข้าใจเถอะจะด่ามั่งอะไรมั่งก็ช่างแต่อย่างน้อยที่สุดเลยเด็กที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีความสุขได้แล้วก็สำคัญคือเธอก็ไม่ได้ทำบาปเพราะว่าการไปทำแท้งนี่เขาถือว่ามันฆ่าคนตายเลยนะครับเนี่ยมันบาปหนามากเลยบางคนก็รับไม่ได้อายก็ไปอยู่บ้านพ่อแม่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนมีสตางค์หน่อยอายก็ไปเมืองนอกก็แล้วแต่วิถีนะครับต่อไปผมจะพูดถึงเนื้อเรื่องย่อของจดหมายคือจริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือเรียนนะครับนักเรียนในระบบโรงเรียนก็ต้องไปอ่านเองแล้วแม้กระทั่งนักศึกษากศนก็ตามแต่ว่าการไปอ่านเองทั้งหมดนั้นนะมันก็จะเสียเวลาเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะสรุปให้นะครับเราเริ่มจดหมายฉบับที่หนึ่ง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับเขียนไว้ว่าลงวันที่ยี่สิบสามกันยายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกแล้วขีดครับอาจารย์พนอแสดงให้เห็นว่าตรงนี้น่ะถ้าหากว่าจะทำให้เป็นพศอะไรก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพศนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้จดหมายเนี่ยไม่เป็นของจริงเพราะอาจสมมุติอาจารย์เขียนจดหมายปีนี้มัน สองพันห้าร้อย เท่าไหร่ครับหกสิบสองถูกไหมครับถ้าอาจารย์ไม่ใส่เลขสองก็แสดงว่าอาจารย์มีเจตนาอย่างอื่นที่ไม่ใส่สองเพราะว่าเราไม่ต้องการปัจจุบันซึ่งเราก็สังเกตได้ชัดเจนเลยว่าเวลาอาจารย์เขียนอะไรก็ตามแต่บางเรื่องเนี่ยเอกสารบางอย่างเนี่ยเขาไม่ให้ลงวันที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนทำเรื่องยังไม่เสร็จเดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยลงวันที่นะครับเนื้อเรื่องย่อของจดหมายฉบับที่หนึ่งหรือฉบับแรกเนี่ยนายประพันธ์ได้เขียนจดหมายฉบับแรกในระหว่างที่กำลังนั่งเรือชื่อว่าโอยามะมารูโอยามะมารูเนี่ยนะครับผ่านทะเลแดงเล่าบรรยายถึงความเสียใจที่ต้องกลับประเทศไทยและการดูถูกประเทศบ้านเกิดของตนเองว่าเป็นประเทศที่อันซีวิไลอันซีวิไลมาจากภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
ยู เอ็น น่ะ ยู เอ็น อันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างจากประเทศอังกฤษเขาเป็นประเทศที่ซีวิไลนอกจากนี้ยังเล่าถึงเหตุการณ์ที่เดินขึ้นบนเรือให้ฟังคือการได้พบปะกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาสนใจเธอคือมิสมิลเลอร์มิสใช้คำนำหน้าหญิงสาวนะครับคือนางสาวถ้าแต่งงานแล้วจะเป็นมิสซิสนะครับเนื่องด้วยเธอมีลักษณะคล้ายกับลิลี่แฟนเก่าของเขาเพราะนั้นตอนที่ประพันธ์อยู่อังกฤษประพันธ์ก็จะมีแฟนชื่อว่าลิลี่จึงชวนพูดคุยและได้รู้ว่าเธอกำลังจะไปที่ประเทศอียิปต์เมื่อถึงที่หมายเขาก็แอบหวังว่าเธอน่าจะมีท่าทีเสียใจแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะเธอนั้นมีคนรักมารอรับที่ท่าเรืออยู่แล้วอันนี้เป็นจดหมายฉบับย่อ
ค่ะ
คราวนี้ในจดหมายฉบับนี้ก็จะมีคำศัพท์ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะครับพิลึก ถ้าบอกเออ อาจารย์ขาอาจารย์พูดอะไรพิลึกมันก็คืออะไรครับพูดมากหรือว่ามากกว่าปกติไม่ใช่แปลว่าแปลกนะครับพิลึกนี่คือพูดมากนะเออพูดได้ยังไงอ่ะพิลึกอะไรเงี้ยก็คือพูดเกินไปนะครับคลึเราคุยไปแล้ว ก็คือคล่ำคลึนั่นเองเก่าล้าสมัย มีคำทับศัพท์อยู่สองคำ คำแรกคือ restaurant restaurant นะครับ
ร้านอาหารนะคะ
อ่าเป็นศัพท์ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ผมใช้คำว่าทับศัพท์ก็คือเรามีคำภาษาไทยแต่เรายังคงใช้คำภาษาของเขาด้วยนะครับ restaurant เนี่ยก็คือภัตตาคารหรือร้านอาหารแล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่เป็นคำทับศัพท์ก็คือคำว่า civilize civilize ซึ่งคนที่บัญญัติภาษาไทยเนี่ยผมว่าเก่งมากเลยนะเพราะเราใช้คำว่าศิวิไลแต่ว่าไม่ใช่วิไลอย่างไทยนะครับมีซอโซ่กลันด้วย ก็เห็นได้ชัดเลยว่าศิวิไลก็คือมาจากคำว่า civilize นั่นเองนะครับซึ่งแปลว่าเจริญหรือว่ามีอารยธรรม
ค่ะ
มีคำหนึ่งซึ่งปัจจุบันเราไม่เคยใช้อ่านแล้วตกใจเหมือนกันบ้าระหึ่ม อาจารย์ไม่เคยได้ยินเนาะอาจารย์เคยได้ยินแต่
บ้าระห่ำ
อ่ะเห็นไหมครับแต่ว่าพระองค์ทรงใช้ว่าบ้าระหึ่ม ก็คือทะลึ่งตึงตังอ่ะนะครับมุทะลุบ้าระห่ำที่เรารู้จักกันอันนี้คือจดหมายฉบับที่หนึ่งต่อไปจดหมายฉบับที่สอง สามเนี่ยเราไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าในบทเรียนเขาไม่ได้คัดมา
ค่ะ
เขากระโดดมาที่ฉบับที่สี่เลยครับจดหมายฉบับที่สี่ หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ต่างจากของฉบับแรกฉบับแรกเดือนกันยาจะนับไปเลยกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนก็แสดงว่าจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายฉบับที่สี่แสดงว่าก่อนหน้านั้นต้องเขียนมาทุกเดือนเลยนายประพันธ์ได้เล่าถึงการพบปะผู้คนมากมายหลังจากกลับมาแนวคิดของคุณพ่อของเขาที่ไม่คิดว่าคนจะได้ดีจากความสามารถของตนเองและการรับราชการในพระราชสำนักซึ่งตำแหน่งทั้งหมดนั้นเต็มหมดแล้วหมายความว่าคุณพ่อของประพันธ์เนี่ยมองว่าการทำงานหรือการรับราชการในการที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในวงราชการเนี่ยเราจะพึ่งแต่ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้พูดง่ายก็คือว่ามันจะต้องพึ่งเส้นสายอะไรต่างๆแต่ว่าพ่อไม่ได้บอกประพันธ์บอกอย่างเดียวว่าลูกเอ้ยถ้าลูกคิดว่าลูกเก่งมีฝีมือเนี่ยมันบางทีเอาดีไม่ได้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเพราะว่าพอประพันธ์ไปติดต่อหรือที่ไหนก็ตามแต่ทุกตำแหน่งเต็มหมด แล้วเขาก็ไม่รู้จักประพันธ์เพราะว่าประพันธ์ไม่ยอมให้พ่อแสดงตัวครับประพันธ์ก็เดินไปคนเดียวเลยผลสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้งานก็กลับมาพ่อก็ถามทุกวันว่าได้งานไหมในที่สุดคุณพ่อของเขาจึงใช้เส้นสายโดยการพาไปคุยกับเจ้าคุณผู้สำเร็จราชการมหาดเล็กแต่ก็ไม่ได้ผลนายประพันธ์จึงขอคุณพ่อของเขาทำอาชีพค้าขายแต่ก็ถูกปฏิเสธเพราะท่านเห็นว่าการค้าขายนั้นไม่มีหนทางจะเป็นใหญ่เป็นโตได้คำว่าเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยมีความหมายคือการเป็นคนไทยเรียกว่าเจ้าขุนมูลนายเราถือว่าการรับราชการและได้เป็นคุณพระพระยาสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยเป็นตำแหน่งใหญ่โตเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับใน อังกฤษจริงๆเขาก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อสายเป็นเชื้อพระวงศ์ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นประพันธ์ก็เลยจะมองว่าการที่เราเป็นหลวงเป็นพระในเมืองไทยเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่แต่พ่อเนี่ยอยากให้เป็นรับราชการเป็นคุณหลวงเป็นพระเป็นพระยาเป็นสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยมันภูมิใจแล้วก็มันเป็นเกียรติของวงตระกูลนะครับนอกจากนี้เขายังเล่าถึงการโดนจับคลุมถุงชนของเขากับแม่กิมเนยลูกสาวของนายอากรเพ้งคำว่านายอากรเพ้งเนี่ยนะครับเพ้งเนี่ยก็คือชื่อคนส่วนอากรเนี่ยก็คือภาษีนายอากรก็คือคนเก็บภาษี นายอากรเพ้งก็คือคนเก็บภาษีที่ชื่อว่านายเพ้ง
ค่ะ
ที่พ่อของนายประพันธ์รับรองว่าเป็นคนดีสมควรแก่เขาทุกประการนี่ไงฮะคนโบราณน่ะเนื่องจากเป็นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเอออันนี้ดีนะอันนี้เหมาะสมคนนี้ดีนะวงตระกูลชาติตระกูลเขาเป็นยังไงอะไรก็ดูมาอย่างดีแล้วแต่ว่าเด็กๆเนี่ยมักจะไม่ดูตรงนั้นเด็กๆก็จะดูแค่เพียงสิ่งที่ตัวเองถูกใจเท่านั้นไปกับแม่อุไรไปถึงก็ไปรับแม่อุไรก็ออกมา อ่าอาจจะชวนไปเที่ยวอ่ะไปคือตามใจเขาเขาถูกใจเขาก็เลยว่าดีเห็นไหมครับแต่ว่าคนดีของประพันธ์ไม่ใช่คนดีในสายตาของพ่อแม่มันก็เลยกลับทางกันซึ่งก็เช่นเดียวกันคนดีของพ่อแม่ประพันธ์ก็ไม่ได้ว่าดีเขาไม่ชอบนะครับก็เลยบอกว่ากิมเนยเนี่ยพ่อมองว่าเป็นคนดีสมควรแก่เขาทุกประการแต่ด้วยความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็เกิดเถียงกันโดยปกติแล้วเนี่ยคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยเถียงผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
ยกเว้นประพันธ์อ่านะมองหน้าก็หยุดหรือทะมึงตาก็หยุดแล้วนะครับ
มองหน้าก็หยุดแล้ว ค่ะ
แต่บางคนอาจจะมันอะไรอ่ะมันอาจจะด้านๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องขึ้นเสียงบ้างแต่ว่าไม่ต้องพูดเยอะแยะมากมายเหมือนสมัยนี้แล้วสมัยนี้ที่ต้องพูดมากมายเพราะอะไรครับเพราะว่ามันต้องขยายความเพราะคำพูดเขาไม่เข้าใจผมเคยพูดกับเด็กๆเสมอว่าเวลาเด็กพูดกับเราเนี่ยเด็กจะพูดสั้นมาก
ค่ะ
เราพยายามจะต้องเข้าใจว่าอ๋อเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าเมื่อเราพยายามทำความเข้าใจเนี่ยเราก็จะสงสารเมื่อเวลาที่เราจะพูดกลับคือโต้ตอบกลับสมมติอาจารย์พูดว่าไปไหมผมก็ต้องมานั่งคิดว่าไปไหมจะไปไหนหรืออะไรเนี่ยยาวมากเลยถูกไหมครับ
ไป ค่ะใช่ ใช่
เวลาผมตอบกลับเนี่ยผมก็กลัวว่าจะจะเหนื่อยและคิดไม่ได้ผมก็จะขยายความเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่จึงมองคนรุ่นเก่าว่าเยอะไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายแต่พออาจารย์พูดสั้นสิเขาจะตีความคนละประเด็นนะครับมีคำพูดเยอะแยะมากมายเลยและไอ้คีย์บอร์ดเนี่ยก็ทำคนพังมาเยอะแยะ นะครับเอาแค่ง่ายๆครับผมอ่านของเด็กแล้วผมก็ชอบนะเด็กบอกว่าพอคุยอะไรกันไปไม่ทราบครับเขาก็พิมพ์คำว่าขอบคุณคราวนี้ขอไข่อะแป้นมันจะอยู่ใกล้ชอช้างเขาก็ไปพิมพ์ชอบคุณเป็นเรื่องเลยอีกฝ่ายตรงข้ามกันนึกว่าโอ้โหแหมแค่คุยแค่เนี้ยชอบซะแล้วเนี่ยเนี่ยคือปัญหาของการสื่อสารในยุคใหม่นะครับแต่ในยุคนั้นน่ะยังไงก็ตามแต่นะครับก็ต้องฟังผู้ใหญ่พูดอะไรก็ต้องฟังแต่ว่าอิตาประพันธ์แกไม่ฟังก็เกิดถกเถียงกันในที่สุดก็เลยต้องพบกันคนละครึ่งทางโดยที่บอกเอางี้แล้วกันถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ไปดูตัวกันก่อนไปดูตัว นะครับประพันธ์ก็ยังเล่าถึงการพบปะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาถูกใจที่โรงภาพยนตร์พัฒนากรอีกด้วยอีตาคนนี้เจ้าชู้จังนะอีตาประพันธ์เนี่ยจะไปดูกิมเนยแต่ว่าพอไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็เกิดไปถูกใจเขาอีกในนี้ก็จะมีคำศัพท์แต่ว่าเป็นคำศัพท์สำนวนคำศัพท์ที่เป็นสำนวนสำนวนที่บอกว่าลงรอยเป็นท่าประนมในหนังสือเนี่ยนะครับในจดหมายเดิมเนี่ยจะเขียนคำว่าท่าเป็นโทโทษครับอาจารย์พนอ คือจริงๆแล้วเนี่ยลงรอยเป็นท่าประนมท่านี่ทอทหารสระอาไม่เอก
ท่าทาง
ท่าทางนั่นเองเป็นสำนวนสมัยนั้นถ้าบอกว่าโอ้ยลงรอยเป็นท่าประนมก็คืออาจารย์เจอคนแล้วก็ยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกแทบจะไม่ได้เอาลงเลยอะกลายเป็นว่าทำไมอาจารย์เหมือนพนมมือตลอดเวลา
ค่ะ ก็เหมือนที่ดิฉันชอบแซวว่าประตูโรงเรียนบางที่อะน้องเดินเข้ามาแต่พี่ยืนพนมมือไหว้ตลอดเวลา
ใช่ครับใช่เหมือนท่าประนมมือไว้เลยนะเอาลงแป๊บเดียวบางทีลงยังไม่ทันจะถึงเอวเลยเอาต้องเอาขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเกิดสำนวนในสมัยนั้นว่าลงรอยเป็นท่าประนม
ค่ะ ก็เอาขึ้นแล้ว ค่ะ อ๋อ
นะครับอ่านะครับอ่า มีสำนวนต่อไปอีกก็คือเดินเข้าท้ายครัวปัจจุบันนี้ก็ยังใช้นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็เข้าท้ายครัวเข้าหลังบ้านกันนะครับอาจารย์พนอ
เฮ้อ
เออแปลว่าอะไรครับ
เข้าหาภรรยา
ใช่ครับอืม
เพื่อจะ มีของกำนัลหรือเพื่อจะหาผลประโยชน์บางอย่าง
อ่านะครับ
เข้าหลังบ้าน
เข้าหลังบ้านหรือเข้าท้ายครัวนี้คือต้องไปหาภรรยาเท่านั้นนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปหาคนใช้หรือไปหาอะไรไม่ได้นะครับเป็นสำนวนสมัยนั้นซึ่งปัจจุบันเรายังใช้อยู่นะฮะเรียกว่าเข้าท้ายครัวคำนี้ก็เป็นสำนวนครับหมอบราบคาบแก้วหมอบราบคาบแก้วนะครับผมว่าน่าจะเป็นลักษณะสิงโตหินนะจะเคยเห็นไหมฮะหมอบอยู่ตรงทางเข้าวัดน่ะแล้วในปากเขาก็จะแกะให้เป็นลูกแก้ว
ค่ะ อ้อ
อาจารย์เดินไปสิอาจารย์ดูมีหืออือไหมครับจะขู่ไหมล่ะ
พูดไม่ได้ไง
เอออาจารย์อย่าว่าแต่เอามือไปตีเลยอาจารย์ขึ้นไปนั่งไปขย่มเอาอะไรไปกระแทกเขาก็ไม่หือไม่อือเลยเพราะฉะนั้นหมอบราบคาบแก้วเป็นสำนวนสมัยนั้นปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับแปลว่ายอมตามโดยไม่ขัดขืนแม้แต่น้อยนะครับเข้าใจเปรียบนะคนโบราณหมอบราบคาบแก้วโถก็สิงโตแกะด้วยหินน่ะมันจะหือ
กระดิกไม่ได้ <chuckles>
<laughs> นะครับแล้วเราก็มักจะไปดูตามวัดอาจารย์เคยสังเกตไหมว่าเขาเอาหินไปใส่ได้ยังไง
เออ
เออ
กลมดิ๊กเลยนะเขาคงแกะมาแล้วแหละอาจารย์แกะไว้ในปากแหละ
ใช่ครับ นะครับ มันแกะยากนะครับหินมันกลิ้งไปกลิ้งมาเนาะ
<chuckles> เขาเรียกอะไร คนเขาเก่งอะ
เก่งครับ
ค่ะ
ผมยังมองว่าเอ๊ะสมัยนั้นมีกาวช้างเหรอ
ไม่ใช่หรอก
เขาก็แค่ทุบเอาฟันมันออกนึกออกไหมครับเอาลูกแก้วใส่เข้าไปแล้วก็เอากาวช้างติดเขี้ยวก็จะติดเหมือนเดิมแล้วก็คิดเยอะแยะมากมายเนี่ยก็คือคำว่าหมอบราบคาบแก้วเนี่ยให้นึกถึงว่าเวลาเราไปตามวัดแล้วเห็นมังกรเขาแกะเป็นมังกรเนาะหรือไม่ก็สิงโตใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นอนอยู่แล้วอ้าปาก
ค่ะ
ไม่หือไม่อือเลยแต่ข้างในมีแก้ว
อา
อ่าเขาแกะเป็นลูกหินกลมๆเหมือนแก้ว ต่อไปมีคำว่ากรมท่าซ้ายกรมท่าซ้ายเราไม่อ่านว่ากรมท่านะครับอ่านว่ากรมนะ
อ๋อถ้ากรมท่าเป็นสี
ใช่ครับกรมท่าซ้ายเนี่ยก็คือกรมท่ากรมท่าในสมัยนั้นนะครับเหมือนกระทรวงการต่างประเทศในสมัยนี้กรมท่าเนี่ยเหมือนกับกระทรวงการต่างประเทศกรมท่าเนี่ยสังกัดกรมพระคลัง
อ๋อ
อ่าเวียงวังคลังนาอาจารย์คงจำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรมท่าเนี่ยไปสังกัดกรมพระคลังเพราะอะไรครับติดต่อต่างประเทศค้าขายก็ได้สตังค์เงินก็เข้าหลวงถูกไหมครับแล้วก็มีหน้าที่ในการปกครองเมืองท่า
อ๋อ
นะครับเมืองที่เป็นเมืองท่าทั้งหลายแหล่ที่รับส่งสินค้าก็ไปเก็บภาษีปากอ่าวปากชามอะไรอย่างนั้นน่ะเก็บตลอดนะครับก็เก็บเงินมาเพราะฉะนั้นกรมท่านี่ก็คือมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องการเก็บภาษีแต่ถ้าเป็นกรมท่าซ้ายเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ดูแลพวกชาวจีนทั้งหลายที่มาอยู่ในเมืองไทย
แบ่งกันไปเรียบร้อยเลยเหรอคะ
ครับ
อืม
คำศัพท์ต่อไปหมายว่า
หมายว่าก็ตั้งใจว่าไหมอะ
ปัจจุบันก็ยังพูดนะ อ่าใช่ตั้งใจว่าคาดว่านะครับอากร
ก็ที่ซื้ออากรมาแปะ
ค่า ไม่ใช่
อ้าว
อ่าก็ซื้อซื้อทำไมครับ
ส่วยส่วยสาอากรทำนองนั้นไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับอากรก็คือค่าธรรมเนียมที่รัฐเรียกเก็บเมื่อกี้ผมเล่าถึงอะไรนะครับนายอากรเพ้ง
อ๋อ
ถ้าอาจารย์เอาชื่อไปเติมหลังคำว่าอากรปั๊บนี่ก็กลายเป็นตำแหน่ง
ค่ะ
อ่านายอากรเพ้งก็คือเขาชื่อเพ้งแต่เขามีหน้าที่ในการเก็บภาษีให้หลวงก็คือมีหน้าที่นั่นเองคลุมถุงชนอธิบายแล้วนะ
ค่ะ
นะครับเป็นเอ่อ
เด็กๆรู้จัก
นะฮะ
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวนี้ใช้พูดกันไหมฉุน
น้อยอะค่ะ ต้องรุ่นเรานี่แหละถึงจะฉุน
ไม่ฮะบางทีเด็กเดี๋ยวนี้ก็พูดนะโอ้ยไม่เอาหรอกพริกไทยไม่อยากใส่มันฉุน
อ๋อ อันนั้นมันคนละความหมายนี่
<laughs>
ฉุนที่แปลว่าโกรธกับ
ใช่ครับ
กลิ่นฉุน
คนละอันกันนะครับแต่เขียนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ออกเสียงเหมือนกันเลยจะใช้อะไรจะแปลว่าอะไรต้องดูบริบทด้วยนะครับเช่นฉันไม่ชอบเลยโจ๊กใส่พริกไทยมันฉุนคนก็ต้องแปลว่าอ๋อกินโจ๊กแล้วโกรธอย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่นะครับอีกคำหนึ่งเก่าไปนิดนึงแต่ปัจจุบันยังใช้อยู่นะครับอึงอึงนี่เงียบๆหน่อยแหมอึงใช่นะแต่ถ้าจะไปพูดในห้องเรียนหรือในโรงเรียนนะครับเด็กงงไม่เข้าใจขำ
หัวเราะ ภาษาอะไรล่ะเนี่ย
อะไรอะไร ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะพูดว่านี่เบาๆหน่อยเสียงดังแต่ถ้าสมัยก่อนเบาๆอึงกันอยู่ได้อย่างเงี้ยคำว่าอึงคือส่งเสียงดังต่อไปนางงิ้วตุ้งแช่
ตุ้งแฉกก็คือสัญลักษณ์ของการเล่นดนตรีของงิ้วไง
ตุ้งเนี่ยเสียงอะไรครับ
กลอง
กลองแช่ล่ะ
ตุ้งตรุงตุ้งแฉ
แช่ล่ะ
ฉาบฉาบ
ฉาบนะครับผมเข้าใจนะว่าทำไมพระองค์ท่านจึงทรงใช้ว่าตุ้งแช่เพราะว่าเวลาที่เราไปดูงิ้วอ่ะจริงไหมฮะอาจารย์ครับเวลาเขาจะหมดแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยมันจะเมื่อกี้อาจารย์ว่าไงนะตะลุงเหรอตะลุงตุ้งแช่อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือรัวกลองแล้วก็ฉาบก็คอยดักว่าพอตุ้งสุดท้ายก็ตีฉาบเข้าหากันก็เป็นแช่ คราวนี้นางงิ้วตุ้งแช่เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นตัวละครคือเป็นนางแสดงผู้หญิงนะครับ ในการแสดงงิ้วแล้วก็เรารู้จักดีงิ้วนี่แต่งตัวเป็นไงครับโอ้โห
เต็มที่เลย
แต่งหน้านี่โหงงเลยนะ
คือจำไม่ได้หรอกค่ะว่าหน้าอะไร
จำหน้าไม่ได้
ค่ะ
นะครับคือหน้าตาสีสันก็แบบสวยงามมากเลยฉูดฉาดน่าดูแล้วก็มีเครื่องประดับมากมายเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่แต่งหน้าซะสีเข้มเนี่ยเขาก็จะมีสำนวนว่าแหมแต่งอย่างกันจะไปเล่นงิ้วนะครับสมัยนั้นก็มีเรียกว่านางงิ้วตุ้งแช่
ตุ้งตุ้งตุ้งแช่
ครับ
ค่ะ
ต่อไปมีคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ bachelor bachelor ก็คือชายโสดนะครับเวลาที่เราจบปริญญาตรีอาจารย์ได้ปริญญาตรีเนาะนะตอนผมได้ปริญญาตรีเนี่ยเวลาขอไปปริญญาบัตรเขาจะลงว่า
ค่ะ
บี เอ บี เอ ย่อมาจากคำว่า Bachelor of Art ก็คือมันไม่ได้แปลว่าชายโสดอย่างเดียวนะมันก็แปลว่า
มีดีกรีด้วย
คุณ มีความสามารถทางด้านอาร์ตนั่นเองนะครับ ต่อไป free เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ F R E E free ก็แปลว่าอิสระนอกเหนือจากกฎเกณฑ์ทั้งปวง
ค่ะ
ไพร่ไพร่นี่ไง เมื่อสัก สี่ห้า ปีมาแล้วเนี่ยคงได้ยินคำนี้บ่อยมาก เด็กๆอาจจะงงว่าอุ้ยตายจริงไพร่ไพร่เป็นคำหยาบเหรอไม่ไพร่ไพร่ก็ใช้เรียกคนสามัญหรือชาวบ้านธรรมดานะครับแต่เราไปแปลความเอาเองว่าโอ้ยแกนี่มันไพร่อ่ามันกลายเป็นคนละเรื่อง
ไพร่นี่เป็นเหมือนกับรับใช้ในบ้าน
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นไปคำที่เป็นคู่กันก็คือ civilized กับ uncivilized ถ้า civilized ก็แปลว่ามีวัฒนธรรมมีความเจริญถ้า uncivilized ก็แปลว่าไม่มีอารยธรรมไม่มีความเจริญใดๆเลยอ่ะอันนี้ก็หมดสำหรับจดหมายฉบับที่สี่
พอดีเลยค่ะ
อ้าวแล้วครับ
พอหมดจดหมายฉบับที่สี่เวลาก็หมดพอดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
เรื่องราวที่เป็นภาพของความหลังครั้งสมัยรัชกาลที่หกก็ส่องสะท้อนให้เราได้เห็นนะคะว่าผู้คนตอนนั้นเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร แต่ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มคนในตัวละครกลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนของคนทั้งชาตินะคะ เป็นเพียงบทพระราชนิพนธ์ที่ทรงใช้เป็นสัญลักษณ์
ครับ
ของกลุ่มสังคมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพื่อส่องสะท้อนผลดีผลเสีย
ครับ
ในการไม่รู้จักบูรณาการในการถ่ายเทวัฒนธรรมนั่นเอง
ครับ
ยังมีสิ่งที่ดีงามอยากพาทุกท่านไปรับฟังกัน แต่ต้องรายการคราวหน้าแล้วค่ะ วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้ว อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ